เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะฮะ หนึ่งจุดสิบ เอ้ย หนึ่งจุดเจ็ดจุดศูนย์ นะฮะ ก็ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เอ้ย เริ่มติดจากพี่แท็กเกอร์แล้วนะ <laughs> โอเคนะฮะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะฮะ ก็เออมาเล่านิดนึงแล้วกันนะฮะ ก็ <laughs> ไม่ได้อัปเดตแบบนี้มาเป็นปีๆแล้วนะฮะ ปีปีหนึ่งปี ไม่ได้อัปเดตมาปีหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ผมก็ได้เตรียมยานะฮะ เพื่อไปสำรวจ Ocean Monument นะฮะ ก็มียาอ่า ยาใต้น้ำแล้วก็ Night Vision นะฮะ เออ แปดนาทีนะฮะ ทั้งสามอันเลยนะฮะ รวมกันเป็นหกอันนะฮะ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวผมจะไป Ocean Monument นะฮะ เออ ปราสาทใต้น้ำ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าประตูนรกนะฮะ เดี๋ยว <laughs> คือผมได้สร้างประตูนรกเชื่อมกับทาง Ocean Monument เรียบร้อยแล้วนะฮะ เออ โอเคนะฮะ เข้าไปเลยนะผม แหม <laughs> นะฮะ ก็ช่วงนี้นะฮะ ก็ได้เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเลยนะฮะ ทั้งเรื่องไมค์นะฮะ แต่ว่าคือไมค์อ่ะอาจจะดีขึ้นนะแต่ว่าผมไม่ได้ยินเสียงเกมเลยนะฮะ ก็เป็น <laughs> คือไมค์เขาไม่มีตัวต่อแยกออกมานะฮะ ก็นะครับ เออ ก็เลยไม่ได้ยินเสียงในเกมนะฮะ ผม ผมอาจจะไม่ได้ยินแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> เออ แต่ก็อาจจะได้คุณภาพที่ดีกว่านะฮะ เออ ได้คุณภาพที่ดีกว่าอยู่แล้วนะฮะ สำหรับเรื่องเสียงนะฮะ ส่วนภาพนะฮะ ก็อาจจะยืดๆหน่อยนะฮะ ก็เป็นสัดส่วนหน้าจอใหม่นะฮะ เออ เราก็ต้องใช้ตามนะฮะ <laughs> มันไม่มีแบบสัดส่วนเดิมแล้วไงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาตรงนี้นะฮะ เออ สร้างใน <laughs> ตอนที่ผมเอาแมปออกมานะฮะ เออ แล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งนะฮะ เออ เรื่องมือถือนี่แหละฮะ เออ เวลาผมเล่นนะฮะ ก็มันประมาณนี้แหละนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียวตกเหลือเกินนะฮะ นี่ไงประตูนรกอยู่ข้างหน้านี่เองนะฮะ ชึบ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 หวังว่าผมไม่ลืมอะไรนะฮะ เออ เดี๋ยวผมต้องไปหาวัวด้วยนะฮะ <laughs> ก็น่าจะรู้ๆดีนะฮะ นี่ฮะ เอาไว้ทำไอ้นี่นั่นเองนะฮะ เออ เอาเอาค้างมาแล้ว เออ <laughs> โอเคนะฮะ โอ้โห แหลกแหลกแหลก อ่าฮะ เดี๋ยวนะ ความซวยมาเยือนละ เราจะไปหาวัวที่ไหนเอ่ย <laughs> โอเค โอ้โห เกือบลืมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ผมเกือบลืมไอ้นี่ ไอ้ ไอ้ตัว เอ่อ Ocean Monument Map นะฮะ เออ นี่นะฮะ มันมีเกาะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะขี่เรือไปนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โหแต่พอผมเปลี่ยนเครื่องปุ๊บมันลื่นลื่นมากเลยนะเวลาเราอ่า ขี่เรือนะฮะปกตินี่โห <laughs> กระตุกย่อยยับเลยนะฮะเวลาเราขี่เรือ แล้วก็ใส่ texture pack อ่าสามสิบสองบิตนะฮะ สามสิบสองคูณสามสิบสองนะฮะโอเคเดี๋ยวหา เอ่อวัววัวไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยไปกลับนะฮะ <laughs> จริงๆเราไม่ต้องก็ได้นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดมันติดก็ก็เดี๋ยวหาแถวนี้แหละนะฮะหรือว่ามีอยู่ในอันนึงนะฮะเออ เออเลยเลยเลย โอเคเดี๋ยวกลับไปนะฮะ โอเคฝากเรือไว้ตรงนี้แหละนะฮะเราไม่ต้องไปอะไรมากนะฮะ มา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินยาอันนี้ก่อนปึ๊บโอเคยาใต้น้ำนะฮะ แล้วก็ยา Night Vision นะฮะเออ <laughs> คือ Minecraft ผมเวอร์ชันโคตรจะเก่านะฮะ คือถ้าเป็น Minecraft เวอร์ชันอื่นในตัวแถบตรงนี้มีมีการเปลี่ยนแปลงแล้วไงเนาะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านผู้ชมเกือบลืมอย่างหนึ่งนะฮะ คืนนี้ผมปิดไว้นานมากแล้วแหละแล้วก็เช็คมาเช็คดูอีกทีนึงไง ก็คือโหมด นี่ครับอ่ะเป็น easy แล้วกันนะฮะเดี๋ยวตาย <laughs> โคตรโคตรสุดเลยนะฮะเออไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ โอเค นี่ไง guardian เกิดแล้วนะครับอย่างรวดเร็วว่องไวกระฉับกระเฉงนะ ขุดขุดขุดโอ้โหนี่ขุดในน้ำนะเนี่ย โอเค ว้าวมีฟองน้ำป่าวะ <laughs> คือผมว่าการมา Ocean Monument ครั้งนี้นี่ผมว่าคงไม่ได้มาฆ่าตัว guardian สามตัวนะฮะเออ <laughs> มันมันหาตั้งนานแล้วแหละผมผมปิดมาตั้งนานแล้วนะฮะแล้วก็ save map เอาไว้แล้วก็ไม่ได้มาเล่นอีกเลยนะฮะจน <laughs> จนตอนนี้นะฮะเออผ่านมาปีกว่าๆแล้วนะฮะ ไม่ใช่ปีกว่าๆดิปีหนึ่งแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวลองมาสำรวจกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ โอเคด้านบนไม่มีอะไรนะฮะเช็คไปแล้วด้วย <laughs> ปึ๊บ เอ้ยเอ้ยอะไรอะ อ่า เดี๋ยวนะ <laughs> คืออะไรเอ่ยโอ้นี่ไง ชึบ นี่เราขั้นเทพพอนะฮะเรามาขึ้นแล้วมาขุดตรงนี้ <laughs> โอ้โหมีทองเดี๋ยวคิดที่ที่ขุดยังเป็นในนี่อยู่เลยยังเป็นที่ขุดหินอยู่เลยนะฮะก็ อดไปนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวผมอาจจะไปสร้างฟาร์มเอ่อ guardian ภายหลังนะครับผมว่าคงอีกนานเลยนะฮะ คือผมจะบอกว่านะฮะผมอาจจะจบ Let's Play อี พี ที่สามสิบนะฮะเออผมอาจจะจบแล้วนะฮะผม เอ้ยเดี๋ยวผมลืมอาหารนะฮะ <laughs> ลืมอาหารได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวนะ โอ้เกือบแล้วตะกี้เกือบติดบั๊กแล้วนะ <laughs> มันมีคืออ่าติดอีกแล้วเดี๋ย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 วเออมาละ เนี่ยข้อเสียของ Minecraft เวอร์ชันนี้นะฮะเออมันยังมีบั๊กเรื่องของการกดย่อเลยนะฮะ <laughs> ซึ่งถ้ากดย่อไปแล้วแล้วมันจะขึ้นไม่ได้นะฮะโอเคตรงนี้ก็มีแซลมอนนะฮะแล้วนั่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมรูปร่างมันแปลกๆอ๋อ <laughs> Texture Pack มันโหลดไม่หมดนะฮะโอเคประมาณนี้นะฮะสำหรับเอ่อ Ocean Monument นะฮะเดี๋ยวผมอาจจะไปสร้าง ฟาร์ม Guardian นะฮะเออนะฮะน่าจะดีพอสมควรเลยนะครับผม โอ้โหซอมบี้ใต้น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อดีโอ้โห ชึบเฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยผมได้นี่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ทอยเลนนะฮะทอยเลนโอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอ่า Let's Play <laughs> อี พี นี้นะฮะแทบไม่มีอะไรเลยนะฮะ คือขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็ ถ้าเกิดครบ อี พี สามสิบ เดี๋ยวผมจะแจก map เหมือนเดิมนะฮะเออแจก map ทุกทุกสิบ อี พี นะฮะแต่ว่า คือช่วงนี้นะฮะก็อย่างที่รู้ว่าผมหายไปนานมากๆแล้วนะฮะก็ จริงๆก็อยากกลับมาเล่นอย่างนี้แหละนะฮะแต่ว่า พอกลับมาเล่นปุ๊บ <laughs> หลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะเออทั้งแอปอัดวิดีโออะไรต่างๆนะฮะโทรศัพท์ด้วยนะฮะหน้าจอก็ ยาวขึ้นนะฮะเออ โอเคนะครับก็ ไม่ได้เล่นอย่างมายาก <laughs> อย่างยาวนานนะฮะสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอด Let's Play นะฮะก็ช่วงนี้ช่องก็อาจจะแบบว่า ลงคลิปแบบจับฉ่ายนิดนึงนะฮะไม่รู้ว่า <laughs> จะยังไงนะครับก็ช่วงนี้เนาะเออ โอเคฮะก็ <laughs> ประมาณนี้นะฮะก็ นะฮะการอัปเดต Minecraft เวอร์ชันใหม่นะเออเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก นะฮะของมือถือนะเออ Bedrock Edition นะฮะก็มีการอัปเดตหลายๆอย่างเลยนะฮะก็อยากจะไปเล่นเหมือนกันนะแต่ผมว่า เล่นแบบเอ่อ อี พี <laughs> episode อันนี้ให้มันหมดๆไปก่อนแล้วกันนะฮะก็ไม่รู้ว่า แบบอันนี้จะดีขนาดไหนนะฮะโอ้แต่ว่าสร้างน้อยมากนะครับผ่านมา ยี่สิบ กว่า อี พี แล้วนะฮะมีแค่ฟาร์มไก่แค่นี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้ เอ เอฟ เค เลยนะเพราะว่า คงเปิดไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะฮะ <laughs> โอเคโอ้โห skeleton เต็มเลยเฮ้ย ผมว่าต้องไปทำท็อตเยอะๆแล้วล่ะนะฮะ <laughs> นี่ก็เยอะพอสมควรแล้วโอเคเดี๋ยวมา fight กับ skeleton นะฮะ ดูดิว่า pro player pro player <laughs> อือหืออือหือ เออ เนี่ย เห็นเป้า <laughs> Pro player โอ้โห creeper ชิบหายแล้ว โอเค คือผมก็อยากไปเล่น Minecraft เวอร์ชันใหม่นะ เออ แต่ผมว่าต้องเล่นให้มันจบ เอ่อ อี พี ก่อนแล้วกันนะฮะ สัก สัก อี พี สามสิบ เนี่ย เดี๋ยวผมแจก map แล้วก็ <laughs> อาจจะจบเลยก็ได้นะฮะ เออ เพราะว่า รู้จักสภาพแล้วนะ ควรจะเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะนะฮะ <laughs> เพราะว่า map นี้ก็เล่นมานานแล้วนะฮะ เล่นตั้งแต่ โอ้โห สองพันสิบแปด แล้วมั้ง สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นี่แหละนะฮะ <laughs> โคตรจะนานนะฮะ เออ แล้วก็ฟาร์มเหล็กตรงนี้นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด แล้วก็ อย่างที่บอกไป <laughs> จะพูดซ้ำทำไมนี่นะฮะ ก็คือไม่ได้มา เอ เอฟ เค นะฮะ ฟาร์มเหล็กก็เลยได้อยู่แค่นี้นะฮะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะฮะ แต่ว่าสร้างมานานมากแล้วนะฮะ ก็ยังได้แค่นั้นอยู่เลย <laughs> นะฮะ ไม่ได้ เอ เอฟ เค นั่นเองนะฮะ ก็เลยอาจจะได้น้อยนิดนึงนะฮะ ก็ประมาณนี้ โอ้ <laughs> เปิด monster ทีนี่ต้องระวังตัวทุกครั้งเลยนะนี่ ยังยังยัง ยังไม่ระเบิด เฮ้ย เอ้ย เออ โอ้โห เกือบ <laughs> โอเคนะฮะ ก็ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีซอมบี้เกิดปะวะ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะฮะ มันก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างที่ เวอร์ชันใหม่นะฮะ เวอร์ชันใหม่ต้องมีอาชีพด้วยนะฮะ อันนี้ อันนี้มันแบบยังไงก็ได้นะฮะ เออ ถ้าเป็นตัวสีไหนก็ สามารถแลกของได้นะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยว ไปเตรียม เอ่อ เตรียมไปทำฟาร์ม guardian นะฮะ เออ เป็นสอง อี พี สุดท้ายนะฮะ ก่อนแจกแจก แจก map นะฮะ เออ อี พี นี้ก็มา ให้ดูการอัปเดตใหม่ๆหลายๆอย่างนะฮะ เออ ตั้งแต่ แถวๆนี้นะฮะ ก็จริงๆก็ไม่ได้อัปเดตเลยฮะ ก็เหมือนเดิมเป๊ะๆนะฮะ <laughs> แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ก็คือว่าจริงๆแล้ว map เนี่ยหายนะฮะ เออ เอาจริงๆ map มันหายนะฮะ แต่ผมว่า <laughs> แต่ แต่ผมไปเก็บใน เอส ดี card นะฮะ แล้วก็เก็บไว้นานมากๆแล้วนะฮะ แต่ว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ว่าเก็บ ตอน Let's Play อี พี ไหนนะฮะ น่าจะ อี พี ยี่สิบหก นี่แหละนะฮะ ก็ อี พี ล่าสุดที่ผมเล่นไปนั่นเองนะฮะ คือที่ผมเก็บก็ที่ผมเก็บก็เพราะว่าตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องเอ่อรูชาร์จนะฮะ แล้วก็เผื่อเอาไว้นะฮะ เผื่อมันเปิดเครื่องไม่ได้ <laughs> ก็จะสามารถหยิบ เอส ดี card ออกมาใช้ได้เลยนะฮะ เออ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะฮะ เออ แล้วก็เซฟใน เอส ดี card แล้วไปไปมาๆนะฮะ เครื่องที่ผมเล่นอยู่นี่นะฮะ เออ ผมซื้อเครื่องใหม่นั่นเองนะฮะ แล้วก็ ใช้ไปใช้มา map <laughs> เครื่องมันก็พังเดี๋ยวเครื่องมันก็พัง map ก็เลยหายนะฮะ แล้วก็ นึกขึ้นได้นะว่ามันเซฟใน เอ ส ดี card เอาไว้นะฮะ เออ เซฟไว้นานมากๆแล้วนะ ก็ ปีกว่าๆแล้ว <laughs> เออ อย่างยาวนานเหลือเกินนะฮะโอเคเดี๋ยวเก็บ trident ก่อน trident มีหลายอันแล้วนะฮะจังหวะนี้ ปึ๊บ นี่ครับ trident โอ้โหสามอันแล้วนะฮะธนูก็มีอีกบานเลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องหลังเดี๋ยวผมไปทำฟาร์มเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวถ้าทำในคลิปนี้ผมว่าไม่ไหวนะฮะต้องไปหา ทะเลทรายอีกนะฮะเออโอเคฮะเข้าไปเลยนะผมเดี๋ยว ไปสำรวจแล้วขุดอะไรต่างๆนะฮะหาไอตัวฟองน้ำด้วยนะฮะไม่รู้ว่าฟองน้ำมีหรือเปล่านะฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตรงนี้นะโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตะกี้เห็นไม่บิดใช่ไหมโอ้โห โอ้ชิบหายแล้ว โอ้โห เออไปเร็วไปเร็ว อ๋อ อุ้ยอู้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 ร้อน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 แล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว ชิบหายแล้ว ท่านผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเราปล่อย เราจะทำโอ้ยได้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 แต่แต่ไม่โดนแต่ไม่โดน แต่ไม่โดนเฉยนะฮะอุ้ยเอาเลยเอาเร็วเออไม่โดนอีก แหม เออ ไม่โดนอีกแล้ว <laughs> อืมอืมโอ้ไม่โดนอีกโอ้ยจะถึงไหมเนี่ย อ่าเหรอไปไหน ไปไหนไปไหนเอ้ยเดี๋ยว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 โดนประตูนรกไม่เอาไม่เอาเฮ้ย เออโอ้โหโดนอีกแล้ว เราโดนอีกแล้วนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปากโง่โอ้โหอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นเฮ้ยเลือดเลือด เออหนึ่งทีโอ้โอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว จะรอดไหมเนี่ย โอ้ตาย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  เดี๋ยวมาลบตรงนี้กันโอ้โห ชิบหายแล้ว ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอรอรอเลือดรีเจนแป๊บหนึ่ง ยิงมาสิฮะเราจะได้ยิงกลับ <laughs> ยิงมายิงกลับไม่โกง เร็วๆสิครับเอ้ย โอ้โหช่างมันเถอะครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทาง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 อยู่ข้างล่าง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ทางมันอยู่ข้างล่างเว้ยเออ ชึบชึบ โอ้ย โอ้โอ้โหเดี๋ยว โอ้ยยังโชคดีนะเนี่ยคือข้างล่างนี่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร โอ้ยเดี๋ยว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 เสียวเสียวโอ้ยดับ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 ไฟดับไฟดับไฟให้หมด แม่เกือบ ตายอีกแล้ว ฮึบฮึบเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบเอาใหม่อีกรอบเอาใหม่อีกรอบ มาที่เป็นไรวะ เดี๋ยวนะ เอา <laughs> น่าจะเอาธนูมานะเนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยวประมาณนี้แหละนะฮะเดี๋ยว มันไม่ยิงมานะดูดิเอ้ย ชิบหายประตูเนเธอร์ โอ้ไปอยู่ในตรงนั้นมันเนี่ย ตายละ ประตูเรา ดับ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  ไปดีกว่าครับ <laughs> ไปดีกว่าครับไม่หลือไม่อยู่แล้วครับ <laughs> ไม่อยู่แล้วครับเฮ้ยเสียวเหลือเกินนะฮะเสียเวลาโอ้โหสองตัวอยู่ข้างล่าง จะเรือแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ถ้าระเบิดเอ้ยถ้ายิงทีนี่บอกเลยนะล่วงลงไปข้างล่างแน่ๆครับจังหวะนี้ ให้ตายสิครับผมว่า ไม่เอาดีกว่า <laughs> กะจะปรับเป็นโหมดโอ้โห โห เพื่อความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะฮะไปเอาธนูมาแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้โหวิ่งจนเหลือแค่นี้นะฮะ เสียเวลาไหมเนี่ยนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวตัดไปก่อนแล้วกันโอเคฮะก็ <laughs> กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคฮะนี่ฮะธนู <laughs> แล้วก็ลูกธนูนะฮะไอ้ธนูนี้เป็น infinity ด้วยนะฮะโอเค นะฮะยิงได้ไม่อั้นเลยทีเดียวนะฮะเอาละฮะผมก็ตอนนี้ก็มาถึง Nether เรียบร้อยแล้วนะฮะ ชึบ กระโดดกระโดด อ่ะฮะกากระโถอยู่ไหนเอ่ย ฮะยิงรอไปแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวลงแป๊บหนึ่งนะฮะไปไปอีก ไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะฮะจังหวะนี้นะฮะเดี๋ยวตาย <laughs> ชึบโอ้โอ้พี่ซอมบี้ โอ้นั่นไง อืมเอาไม่โดน อืม เฮ้ยไม่ทันโอ้เรียบร้อยระเบิด เอาเฮ้ยเราสามารถยิงไอตัวตัวลูกมันได้ด้วยนะ <laughs> เออเอาเอาเอาตายตายโอเคประมาณนี้นะฮะ <laughs> เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดเราต้องกิน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ผมรู้สึกว่าหลอดอาหารจะลดเร็วไปนิดนึงนะฮะเออ อ่ะอีกตัวเดี๋ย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 วโอ้ โหทำไมมันมีเยอะจังวะ ปลากระโฮมีเยอะจัง โอ้โห ยิงยิงเดี๋ยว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  โอ้ อืม อ่ะ โอ้โห เราต้องลงไปเก็บอีกแล้วเนี่ย ชิบหายแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ แป๊บนึง โอเคฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับวิดีโอนี้นะฮะ ก็แค่มาสำรวจอะไรเล็กน้อยนะฮะ โอ้โห ปาไป ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะฮะ ก็จังหวะนี้นะฮะ เฮ้ย นะฮะ โอเคฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ แล้วก็กดเป็นทั้งหมดด้วยนะ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่นั่นเองนะ ผมก็ โอเคฮะ บ๊ายบายครับผม <laughs> เยอะเหลือเกินนะช่วงนี้ นะ จะทำ Minecraft ก็ทำนะฮะ มือถือก็ทำนะฮะ จังหวะนี้นะ โอเคฮะ บ๊ายบาย